นี่มาดูนะครับวิธีแก้ปัญหาของรถบิกเอ็มที่ว่าทุกคนจะต้องเจอนะครับ รถรถบิ๊กเอ็มในส่วนมากจะเรื่องไดชาร์จจะมีปัญหานะ อ่า ส่วนมากถ่ายไดตัวนี้นะครับถ่ายเวทคัมในส่วนมากมันจะรั่วนะครับหลังจากใจ อ่าเราใช้มานานๆนะครับมันไดติดรถอะไรนะ นี่มันตัวนี้นะครับไดมันก็รั่วเลยนะครับแต่ว่ามันชาร์จดีนะครับแต่ตัวนี้ผมซื้อไดไม่มานะครับ ตัวนี้ซื้อมาสามพันแปดนะครับ ใช้ไม่ถึงไม่ถึงปีนะครับมันเกิดอาการไหม้ทางลูกเนี่ยนะครับชอด แต่ว่าเวกัมของมันอย่างดีนะครับน้ำมันมันไม่มีการรั่วซึมนะครับ ก็เลยการแก้ปัญหาของผมเบื้องต้นนะครับคือว่า ลองใช้มาก็ใช้มานานเลยก็ได้ผล โดยการที่ว่าเอาไดสองลูกนะครับ เอาลูกตัวนี้นะครับ ที่ว่าเวกัมมันมีปัญหาโดยว่าน้ำมันมันรั่วออกท้ายนะครับ เราก็ถอดเวกัมออก อ่า เราใช้เวกัมตัวนี้มา อ่ามาต่อลมเบรกนะครับเพื่อให้ ไปไปดูดหม้อลมเบรกนะครับเป็นเวกัมดูดหม้อลมเบรก โดยที่ว่ามันไม่ต้องชาร์จไฟเพราะว่ามันไหม้ไปแล้วนะครับ แต่ตัวนี้เป็นไดติดติดรถมานะครับ ชาร์จดีแต่เวกัมไม่ดีนะครับคือน้ำมันมันรั่วออกถ่ายไดนะครับแก้ปัญหามันหรือก็ไม่อยู่นะครับ เนื่องจากว่า ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนของต่างโรงงานเดี๋ยวมาขายนะ มันเป็นคุณภาพมันต่ำนะครับ ผสมกับว่าแกนของเรานะครับมันมีการสึกหรอแล้วครับ เลยไม่สามารถแต่ว่ากันน้ำมันที่เข้า การน้ำมันเข้าไปไหนได้ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมีไว้กั้มในน้ำมันมาล่อเลี้ยงนะครับ ตัวนี้มันก็มีปัญหาเราก็เลยแก้ปัญหานะครับโดยการที่ว่า เอาไดตัวนี้มาติดตั้งไว้ข้างนอกเลยนะครับ ตัวต่อไปมันมีปัญหาใช่ไหมนะครับเราก็ไปเสือไดทุกๆมาโดยที่ว่าไม่ต้องมีเวกัมมาเลยพอเวกัมตัวนี้เราสามารถใช้ได้เลยกับกับลมเบรกของเรานะครับ ก็เสือไดตัวทุกๆมาตัวเสียร้อยตัวพันเราก็มาใช้ได้นะครับโดยการ ต่อวงจรไม่ ครับ ทำเองได้นะครับแก้ปัญหา ฝากเป็นแนวทางของคนหลายๆคนนะครับที่ว่าเกิดปัญหา ที่ประสบปัญหาของรถบิ๊กเอ็มนะครับนอกจากไดชาร์จจะมีปัญหาส่วนเรื่องเครื่องเรื่องได้นะครับไม่มีปัญหาเลยนี่ก็ยี่สิบกว่าปีเลยนะครับลุงนี้ ก็ใช้มายี่สิบกว่าปีแล้ว นี่มาเพิ่มเติมก็คือ มาใช้เทอร์โบนะครับ ซึ่งเทอร์โบตัวนี้ก็ติดตั้งประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับไม่แพงนะครับ ใครที่อยากโรยเองอยากเร็วอยากเพิ่มซีซีอยากเพิ่มแรงมาเกิดขึ้นมาก็ ใช้ได้นะครับ การใส่ก็ไม่ยากนะ ให้ช่างที่ชำนาญการใส่นะครับก็ใส่ได้หรือใครที่ว่ามีความสามารถ มีความรู้เล็กๆน้อยๆในการใช้เทอร์โบก็ ก็ใส่เองได้นะครับโดยโดยไม่ต้องไปจ้างช่างอันนี้ผม ให้ไปช่างเขามาใส่ให้นะส่วนตัวนี้ผมมาทำเองนะแก้ปัญหาอะไรเอง ให้มันก็ใช้ได้แต่เมื่อว่าเราเห็นว่าถึงนะครับเราจะใส่น็อตตัวนี้ไว้เพื่อ เพื่อตั้งนะครับ เนี่ยเพื่อตั้ง ตั้งสายพานนะครับ อ่าเราจะต้องไม่ต้องไม่ต้องไปขยับไล่ๆทีนะครับมุ่นเกี่ยวตัวนี้ก็ตั้งใช้ผ่านได้นะครับ ครับผม